จะพาไปดู วัดร้างแห่งหนึ่ง ก่อนเคยมีพระ ประจำ ก็จะเป็น เทือกเขา ผาสูง ห้องน้ำ เคยมีพระ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเวิ้งถ้ำนะ ถ้ำ นะ มีรู หลุมแบบน้ำวนด้วย แต่ว่า นู่นไง ขาวๆนู่น จะเป็นกุฏิเก่า เป็นกุฏิเก่าที่เคยมีพระอยู่ เดี๋ยวลองเดินไปดู นู่นรถจอดอยู่นู่น ข้างล่าง ไม่รู้มีงานอะไรอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีพระอยู่ไหม แต่ก็ว่าร้างแล้วนะ อ๋อยังมี เนี่ยฐาน กุฏิเก่า เป็นซอกหินนะเป็นหลืบหิน ก็ไม่อยู่ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่นะนี่ไงเจอ ตรงเนี้ย มี เป็นถ้ำเข้าไปเป็นหลืบเข้าไป ก็ยังมีพระพุทธรูป มีอะไรตั้งอยู่ อ๋อแสดงว่าเรามาผิดทาง ฮะ ร้างนานแล้วล่ะ จะเป็น ส่วนหนึ่ง แต่ข้างบนก็ยังมีวัดอยู่นะ มีพระพุทธรูปมีพระนาคปก มีนรสิงห์ ไม่รู้จุดอะไรปุ้งป้องปุ้งป้องในหมู่บ้าน โอ้โห ลั่นทมลีลาวดี ที่เรียกว่าทะลุปูนอ่ะ นานไม่นาน ไม่มีคนเดินเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีซอกถ้ำลงไป ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นค้างคาวบินอยู่ ก็จะมีคนจอดนอนอยู่ นะค้างคาว ค้างคาว มีเสือ แล้วจะเป็น ที่พักสงฆ์เก่า สายสิญจน์ องค์พระเคอะเลยครับ เราจะไม่จับ ข้างหลังก็จะมี ช่องลงไปอีก มีถ้ำเข้าอีก ก่อนเคยเจริญนะตรงนี้ มากเลย นี่อะไร พญานาค มีบันไดขึ้นไปอีก เราคงไม่ขึ้นไปแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยมา ดูกันหลังอีกทีหนึ่ง เราจะขึ้นไป บอกรถจอดไว้ริมถนน คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ๋อมีพวกช้างปั้นพวกอะไร เก่าๆ ไม่มีอะไรแล้ว สุดขึ้นไปบนยอดเขา เขาไม่ค่อยดี ทุเด้อ พ่อปู่ฤาษี